สวัสดีค่ะ ลาจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Mushoku No Kaina ไคนาไร้สีกันต่อนะคะ คราวก่อนก็ได้รู้แล้วว่าเหตุผลที่ไคนามันกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะไอ้คนที่อยู่ในคุกนั่นน่ะอย่าหลุดออกมาเชียวนะ ไปฆ่าคนกันไคนะ เลยแค่ไม่กี่วันที่จะได้อยู่กับไคนะแล้วอ่ะ <gasps> ไม่น่าเลย ไม่น่าชวนมาเลย เป็นครอบครัวเมื่อคราวก่อนนะแง่ <laughs> ก็เพราะว่าเธอพูดจาแปลกๆที่ว่าฉันสวยนั่นแหละนะ <laughs> แต่แต่แต่ผมก็พูดนะครับ คุณแม่ คุณแม่คะ เน่ ความรู้สึกที่คนในครอบครัวตายไปเนี่ย เป็นยังไงมั่งล่ะ เศร้าเหรอ เจ็บปวดไหม ทรมานเหรอ หรือว่า สดชื่นขึ้นละ เน่ เป็นแบบไหนล่ะ เฮ้ย ไม่ได้ยินเหรอ ชิ น่าเบื่อชะมัด ตายซะ คุณแม่คะ รักที่สุดเลย หืม เน่ ครอบครัวเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่เหรอ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย น่าขนลุก เบื่อจังเว้ย ไอ้เบื่อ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  ฉันน่ะ บางครั้งก็มีคนบอกว่าฉันบ้า แต่ว่าสำหรับฉันแล้วไอ้คนที่บอกว่าฉันบ้าเนี่ยแหละ บ้าที่สุด ฮะ อาศัยอยู่ที่ไหนน่ะเหรอ อืม ฉันก็เคยบอกนายไปแล้วนะ ก็แถวริมแม่น้ำวนมานั่งในสวนสาธารณะ ฉันไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรอกนะ ก็อยู่แบบนี้มาหลายปีแล้ว ครั้งสุดท้ายที่อยู่ในบ้าน อ๋อ จำไม่ได้แฮะ ตอนนั้นมันยังเด็กอยู่อะ อ่า ยังไงนะ อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ทาทามิ มันมีทาทามิอยู่ใช่ไหมะ จำได้ว่าอยู่กับใครบางคนในห้องเสือทาทามิเล็กๆอะ แต่ว่าบ้านอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่ต้องการหรอก ก็แหม ถ้าต้องกลับไปเนี่ย มันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นี่ เพราะงั้นนอนอยู่ในที่แบบนั้นมันง่ายกว่าอะ ก็ขอแค่มีที่หลบลมหลบฝนบ้างก็พอแล้ว สวนสาธารณะน่ะ มันเงียบเหงามากเลยนะ โดยเฉพาะในวันที่ฝนตก มันหนาวขนาดที่ว่าหนังสือพิมพ์ยังช่วยให้อบอุ่นขึ้นไม่ได้เลย ฮะ สีหน้าแบบนั้นนั่นมันอะไรอ่ะ พอได้ไหม เพราะว่ามันน่ารำคาญอ่ะ ยังไงซะ บ้านมันก็ไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับฉันอยู่แล้ว หนูจะไปเจือนมิโอะมัน มันทำให้ไคนะกลายเป็นแบบนี้ วันที่สาม ข่าว วันนี้ได้พบผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองโตเกียว หมดสติอยู่ข้างถนน และถูกนำส่งโรงพยาบาลในทันที ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตแล้ว ขณะนี้ภรรยาและลูกชายของบุคคลเสียชีวิตดังกล่าวนั้นกำลังขึ้นแถลงข่าว คุณจุดๆๆครับ จากที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตได้แถลงขึ้นมานั้น เธอกับผู้ตายได้มีลูกวัยสามขวบอยู่ด้วยกัน ตัวฝ่ายภรรยานั้นได้บอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วฉันจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปยังไง ครับ ยังไม่ใช่ข่าวของแม่ลูกแฮะ ไงโบคุคุง ดูเหมือนว่าจะมาหาผมจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วแฮะ เธอมาที่นี่เพื่อมาฟังเรื่องของไคนะอีกแล้วใช่ไหมล่ะ นั่นสินะ วันนี้เอาเรื่องไหนดีล่ะ อ้าจริงสิ พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากไคนะออกมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าดีกว่า อันที่จริง เขาน่ะได้ฆ่าเด็กที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เดียวกัน แล้วก็หนีออกมา จากนั้นก็มาอยู่ที่บ้านของผมล่ะ อ๋อ นี่สินะที่บอกว่าอยู่ในที่ที่เป็นเสือทาทามิกับใครบางคน เฮ้ย แน่ มิโอะ เบื่อ งั้นเหรอ ถ้างั้นลองอ่านหนังสือที่อยู่ตรงนั้นสิ เผื่อว่าหนังสือพวกนั้นจะช่วยกระตุ้นจินตนาการได้บ้างนะ ฉันอ่านคันจิไม่ออกอ่ะ มิโอะ อ้าว อย่างนั้นเหรอ งั้นสินะ งั้นจะทำอะไรดีล่ะ ฆ่าคนกันเถอะ ฉันอยากเห็นคอคนเลือดสาดเป๊ะแปลดมากเลยวันเนี้ย <laughs> ได้สิ เธอเนี่ยท่าทางจะสนุกมากเลยสินะ จะให้ผมดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ <laughs> เยี่ยมเลย ถ้าได้อยู่กับมิโอะเมื่อไหร่ก็ได้ดูเสมอ จะกับใครก็ได้ งั้นไปเล่นกันนะ นะ ใครนะ เธอเนี่ย งดงามจริงๆนะ ทั้งบริสุทธิ์ น่ารัก วิเศษมากเลยล่ะ ผมน่ะชอบนายที่เป็นแบบนี้ มากๆเลย เนาะ ฉันก็ด้วย ที่ไม่ฆ่ามิโอะก็เพราะว่าชอบเหมือนกัน <laughs> งั้นเหรอ นั่นสินะ จริงสิ ใครนะ มีของขวัญอยากจะให้เธอด้วยล่ะ นี่นะเป็นมีดที่ผมมักจะใช้อยู่เสมอ ตอนที่แทงแม่ของเธอ ผมก็ใช้มีดเล่มนี้ด้วยเหมือนกัน จำได้ไหม อ๋อ ไอ้นั่นสินะ สุดยอดเลย ถือง่ายมากเลยอะ มีดเล่มนี้น่ะ ผมได้มาจากป๊าป๊ากับมาม่า แต่ว่า ใครนะ ผมจะมอบมีดเล่มนี้ให้กับเธอ เป็นหลักฐานว่าเธอเป็นคนสำคัญมากๆของผม จริงเหรอ เย้ ขอบคุณนะพี่โอ ด้วยความยินดี <laughs> งั้น หลังจากที่เราฆ่าคนเสร็จ เราไปกินราเมงด้วยกันดีไหม นะ อ๋อ ดีดี ราเมงอร่อย เด็กคนนั้นค่อยๆถูกผมครอบงำขึ้นเรื่อยๆ และโลกของเขาก็ค่อยๆแคบลง ในโลกของเขานั้นมีแค่ผมกับตัวเขาเท่านั้น แล้วก็ศพอีกมากมาย กรูมมิ่งจัดๆ ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยล่ะ มีความสุขที่สามารถย้อมสิ่งที่บริสุทธิ์ขนาดนั้นได้ และพอใจมากๆด้วย แต่ทั้งที่น่าจะเป็นแบบนั้น แต่แล้วก็กลับมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในใจผม การฆ่าคนเป็นเรื่องที่สนุกและทำให้รู้สึกดี ถ้าอย่างนั้น ถ้าฆ่าใครนะไป จะรู้สึกดีแค่ไหนกัน นะ ต่อไปจะเป็นเรื่องสุดท้ายของผมกับไคนะ เป็นเรื่องในตอนที่ผมถูกจับ และผมจะเล่าให้เธอฟังเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะมีแค่เธอที่รู้จักกับไคนะ แปลว่า ครั้งหนึ่งไคนะ ไม่สิ แม้แต่จนถึงตอนนี้ไคนะก็เป็นทั้งเหยื่อ แล้วก็เป็นคนร้ายด้วยเหมือนกัน ณ ปัจจุบันนี้ไคนะก็ยังคงเป็นเหยื่อของการถูกมิโอะ grooming ย้อมสอนในสิ่งแบบนั้นทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ จนมันกลายเป็นว่าฝังรากลึกในจิตใจของเขาไปแล้ว ถ้าไคนะไม่ได้เจอกับมิโอะเขาก็คงจะเป็นแค่เด็กผู้ชายขี้สงสัย เท่านั้น ที่อาจจะมีอารมณ์รุนแรงด้วย แต่เพราะมิโอะทั้งหมดเป็นความผิดของมัน ฮะ เอาแคตตาล็อกเสื้อผ้ามาให้ฉันเหรอ แล้วจะเอามาให้ทำไมอ่ะ ให้เอาไปเผาเหรอ ฮะ มีเสื้อผ้าอยู่หลากหลายแบบ อยากรู้ว่าฉันชอบตัวไหน อย่างนั้นเหรอ อืม สีขาวอันเนี้ย ฮะ ให้เลือกอันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สีขาวเหรอ อะไรล่ะเนี่ย แต่ว่าฉันน่ะยังไงก็เอาสีขาวเท่านั้นแหละ ก็ถ้าใส่สีน้ำตาลแบบเนี้ยสีแดงมันจะไปโดดเด่นตรงไหนกันเล่า เพราะงั้นเข้าใจสินะโบคุ ฉันน่ะจะหน้าตายังไงก็ได้ แต่ขอเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็สวยก็พอแล้ว อะ แต่ว่านั่นสินะ ถึงจะเป็นเสื้อสีขาวก็เถอะนะ แต่ยังไงฉันก็ชอบแบบที่เป็นเสื้อโค้ทที่มีอะไรฟูๆมากกว่า มันดูหนาวดีอะ อืม อะไรฟูๆ ก็มาจากเสื้อผ้าแบบมิโออีกนั่นแหละ ไอ้ฟูๆนั่นน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ มันรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมา อะไรกันนะ ช่างมันเถอะ อืม ไคนะอาจจะมีอะไรรู้สึกบางอย่างที่ไม่โอเคกันกับมิโอะลึกๆก็ได้นะ เพราะงั้นเขาถึงได้ช็อกแล้วก็ลืมไป พอพูดถึงอะไรที่มิโอะเขาเคยพูดให้เราฟังมาแล้วเรามาเล่าให้ไคนะฟัง ถ้าเกิดว่าเขาโอเคเขาคงไม่รู้สึกขยะแขยง แต่ทำไมเขารู้สึกขยะแขยงกันแน่ โอ้ย เข้าใจหรือเปล่าโบคุ ฉันน่ะถ้าไม่ใช่เสื้อผ้าสีขาวฉันก็ไม่สนหรอกนะ ถ้าสวยก็ดีไปก็พอแล้ว อยากให้พูดซ้ำอีกรอบมะ ฮะ วันที่สี่ แหมแหมดีจังที่ได้เจอกับเธออีก ก็แหงอยู่แล้วล่ะนะ เพราะว่ายังไงซะ เธอก็อยากจะรู้เรื่องของไคนะให้มากกว่านี้นี่นา แต่ว่าเรื่องสุดท้ายที่ฉันจะบอกเธอก็คือ เธอไม่จำเป็นต้องมาอีกแล้วล่ะ และต่อให้เธอมา ฉันก็จะปฏิเสธที่จะเล่าอยู่ดี อ้าว ก็แหม ถ้าได้ยินเรื่องของไคนะจากเธอแล้วก็ ฉันคงรู้สึกอิจฉาจนแทบบ้าเลยล่ะ แปลกใช่ไหมล่ะ <laughs> มันก็แหงอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> งั้นมาคุยกันเถอะ ไคนะ เธอเนี่ยงดงามมากเลยนะ ทั้งบริสุทธิ์ วิเศษ และน่ารัก สำหรับผมแล้วมีแต่เธอเท่านั้นที่เข้าใจโลกของผมใบนี้ และเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ใครนะ อะไรล่ะเนี่ย มิโอะ จู่ๆก็พูดอะไร ยังไงก็อยากจะพูดอีกครั้งเนี่ย เธอเป็นสมบัติล้ำค่าเพียงชิ้นเดียวของผม เป็นสิ่งสำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น มิโอะ นี่นาย อะไรกัน อ่า <laughs> นี่เธอ เธอทำสีหน้าแบบนั้นเป็นด้วยเหรอ สีหน้าแบบนั้น ทำสีหน้าเหมือนคนโดนทรยศไม่มีผิดเลย ทำสีหน้าเหมือนกับว่าไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้ สีหน้าแบบนั้น <laughs> มิโอะ ทำไม เพราะว่าเธอไงล่ะ เพราะว่าเธองดงามขนาดนั้น ทั้งหมดเป็นเพราะว่าเธอ เธอที่แสนบริสุทธิ์ขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเธอตายไป โดยถูกย้อมเป็นสีของผมนั่นแล้วก็จะมีหน้าตาแบบไหนกันนะ มันรู้สึกขาดใจไปหมดเลย ขาดใจจนอดไม่ได้จริงๆ มิโอ ทั้งที่ ทั้งที่ไว้ใจนายแท้ๆ อ่า นั่นสินะ ก็มีแต่เธอเท่านั้น ที่คอยอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนี่ ผมน่ะ หวงแหนเธอยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเธอตายไปแล้วก็ คงรู้สึกทั้งกลัว เสียใจ และเจ็บปวด แต่ว่าความเจ็บปวดนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นที่สุด ตัวผมได้ฆ่าสิ่งที่งดงามที่สุดบนโลกใบนี้ ด้วยมือของผม อ่า ดีเลย ทำสีหน้าแบบนั้นให้ดูอีกหน่อยสิ อยากจะเห็นหน้าของเธอ ตอนกำลังจะตาย เธอน่ะ ความตายของเธอ เป็นแค่ของผมคนเดียวเท่านั้น ความงดงามของเธอ เป็นแค่ของผมคนเดียวเท่านั้น <laughs> อย่าให้มันออกมาจากคุกนะคะ แหม แต่ในตอนนั้นที่ตำรวจลงพอดีเนี่ย ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ แต่เพราะตำรวจมานั่นแหละ ก็เลยไม่ได้เห็นช่วงเวลาที่ไคน่าจะตาย น่าเสียดายมากๆเลยนะ ที่ไคนะยังรอดชีวิตมาอยู่ได้ เธอเองก็คงอยากจะฆ่าไคนะเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผมจะออกไปจากที่นี่ และฆ่าเธอให้ได้อย่างแน่นอน เด็กคนนั้นเขาเป็นของผม ตั้งแต่วินาทีที่เขายังมีชีวิตอยู่ จนถึงวินาทีที่เขาสิ้นลมหายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาก็คือของผม เพราะคนที่ย้อมสีของเขาก็คือผม เข้าใจนะ โบคุคุง ถ้ามองแค่ตาผมก็ยังอภัยให้ได้ เพราะเขาคือสิ่งที่งดงามที่สุดในโลก เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวสำหรับผมเท่านั้น <laughs> เธอเองก็เหมือนกับผมใช่ไหมล่ะ เธอเฝ้ามองดูใครนะ ชื่นชมเขา เคารพบูชาเขา และอยากจะย้อมสีของเขา ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าเธอต้องสูญเสียไคนะไป จะทำยังไงล่ะ ถ้าไคนะตายไป จะทำยังไง จะกลับไปสู่ชีวิตประจำวันตามปกติเหรอ หรือว่า <laughs> และผมน่ะเหรอ ก็คงจะมีความรู้สึกเสียใจที่ได้ฆ่าเด็กคนนั้นไปแหละนะ แต่ว่าในความเจ็บปวดนั้นมันก็ช่างมีความหอมหวานที่อยากจะมีชีวิตอยู่ เพราะงั้นก็อยากจะฆ่า แล้วเจอกันนะ ฮะ แฟนเหรอ แฟนเนี่ย อ๋อ ไอ้นั่นสินะ คือที่ผู้หญิงอยู่ด้วยกันกับผู้ชายใช่ไหมะ ฮะ กำลังคบกัน หมายความว่าไงอ่ะ คบกันที่ว่าเนี่ยหมายถึงแทงกันด้วยมีดปะ อ่า พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย อยู่กับผู้หญิงเนี่ยมันสนุกเหรอ แล้วทำอะไรกันน่ะ ฮะ ไม่เห็นเข้าใจเลยว่ามีอะไรน่าสนุกตรงไหน ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ นี่บอกกันหน่อยได้ปะโมคุ ฮะ นายเองก็ไม่รู้เหรอ เอ้า และเอามาพูดทำไม วันที่ห้า อะ วันนี้จะหนาวมากเป็นพิเศษ และมีหิมะตกในบางพื้นที่ โปรดสวมเสื้อผ้าหนาๆเพื่อป้องกันความหนาวเย็นจากข้างนอก และเรื่องเด่นประจำวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาชมลูกสุนัขจิ้งจอกแรกเกิด ค่อนค่อนเป็นจำนวนมาก ล่าสุดได้มีการเปิดเผยรูปลักษณ์ภายนอกของอาชญากรผู้ต้องสงสัย ฮาซึมิไคนะ เขาเป็นชายรูปร่างเพรียวบางอายุประมาณสิบกว่าๆและมีผมสีขาว ชายผู้นี้ได้ก่อเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องในพื้นที่แถบโตเกียว และเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเห็นผู้ต้องสงสัย กรุณาอย่าพยายามจับตัวเขา แต่ให้ติดต่อตำรวจ แย่แล้ว แหม แย่จังเลยนะ ฆาตกรต่อเนื่องงั้นเหรอ ฟังดูน่ากลัวแฮะ โบคุจัง วันนี้ขาดเรียนดีไหมจ๊ะลูก โบคุจัง เดี๋ยวสิ จะไปไหนของลูกน่ะ โบคุจัง โบคุจัง โบคุ เป็นไรอ่ะ หน้าซีดเชีย ฉันถูกประกาศหมายจับ เอาจริงดิ นี่ฉันกลายเป็นคนดังขนาดนั้นแล้วเหรอเนี่ย <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้ เธอคือฮาซึมิไคนะใช่ไหม ฉันได้รับอนุญาตให้ยิงแล้ว เพราะงั้นยอมมอบตัวซะดีๆ ตรวจพบเด็กต้องสงสัย ได้ทำการยิงแล้วครับ กรุณาส่งฝ่ายสนับสนุนมาด้วย เออ เจ็บเว้ย ทำบ้าอะไรของแก โอ้ย ปวดท้องจะมัด เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืน จากในตรอกนี่เหรอ คุณจะทิ้งใครนะไหม อันแรกใช่ อันที่สองไม่ นี่ไงฉากจบ ending ที่ห้าที่เรารออยู่ ลองดูดิ <laughs> โบคุ ก็ไม่ใช่ว่าฉันเกลียดอะไรนายหรอกนะ เพราะยังไงซะตั้งแต่แรก นายก็เอาแต่ดูฉันมาโดยตลอด แต่ว่า ถ้าคราวหน้านายมาเดินเล่นบนถนนตอนกลางคืน ก็ระวังตัวเอาไว้ด้วยล่ะ เพราะคราวต่อไป นายอาจจะเป็นเป้าหมายของฉันก็ได้ <laughs> ข่าวประกาศจับเกี่ยวกับฮาซึมิไคนะ ได้ถูกพบตัว และเขาถูกยิงโดยตำรวจที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ขณะนี้กำลังตรวจสอบเกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุอยู่ โอ้ยโบคุ หึใครเรียก เพื่อนธรรมดา อย่าเมินกันสิ เห็นแล้วมันเจ็บปวดนะ <laughs> แต่ว่าฆาตกรก็ตายไปแล้ว ดีจังเลยนะ รู้สึกว่าในที่สุดเมืองก็สงบสุขสักที จริงด้วยจริงด้วย บรรยากาศในเมืองเนี่ยมันเคยแย่มากๆเลยอะ นั่นสินะ ดีแล้วจริงๆล่ะ จะได้มาตั้งใจเรียนได้ <laughs> โบคุจังจ๊ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ลูกจะกลับมาเรียนเก่งอีกแล้วสินะ ข้ายังชั่วหน่อย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดูเหมือนว่าการเรียนลูกจะตกลงไป นั่นสินะ ตอนนั้นก็ทำเอาเป็นห่วงแทบแย่เลย แต่ดีจริงๆที่โบคุกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แหม ช่วยได้เยอะเลยนะจ๊ะ โบคุ ถ้าฉันแค่คนเดียวเนี่ย คงดูแลร้านไม่ไหวหรอก จะมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อเลยนะ ฉันจะอัพเธอให้เป็นพนักงานขายได้ทุกเมื่อเลย เหมือนกลับเข้าสู่ชีวิตปกติที่ไม่มีใครนะ อันนี้ตายแน่ เขาบอกแล้ว ออกมาคนเดียวเมื่อไหร่นะตายแน่ <laughs> ใครนะ อยู่หรือเปล่า อ๋อ ไม่อยู่เหรอ เอื้อ ฮะ ของใคร ไง โบคุจัง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฮะ เรียกจัง เหมือนคุณแม่เลย mushokunokaina ไคนะไร้สี Ending ที่ห้า หนี ก็สำหรับเกม Mushoku No Kaina เราก็ได้ฉากจบไปแล้วทั้งหมด ห้า Ending นะคะ ถ้าจากที่รับรู้เรื่องราวผ่านเจ้ามิโอะมาสรุปคือไคนะอาจจะเป็นไซโคพาธก็จริง แต่ว่าสิ่งที่เขาเป็น มันไม่ได้เป็นตั้งแต่จิตสำนึกดั้งเดิมของเขาตั้งแต่แรก ที่เขากลายเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาถูกมิโอะ grooming จากการกระทำที่เห็นในตอนนั้นแล้ว มันมันเกิดจากความสงสัยชั่ววูบหนึ่งของเด็ก คืออย่างที่มิโอะว่าแหละ ไคนะบริสุทธิ์มากเกินไป คนเขามักจะบอกว่าเด็กเนี่ยบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาวใช่ไหมแต่ว่า ที่ยิ่งกว่าบริสุทธิ์กว่านั้นก็คือ การที่ไม่มีสีอะไรเลย พร้อมที่จะให้คนอื่นไซโค และเปลี่ยนสีไปตามคนอื่นได้ นั่นแหละโคตรน่ากลัวกว่าอีก และอย่างที่เราพูดไประหว่างเล่นว่าไคนะเป็นทั้งเหยื่อ แล้วก็เป็นทั้งคนร้ายในเวลาเดียวกัน คือก่อนที่เขาจะมาเป็นคนร้ายเนี่ย เขาเป็นเหยื่อที่เกิดจากมิโอะค่อยๆ grooming หล่อล้อมสั่งสอนว่าให้ทำแบบนั้นสิ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันดีมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ยังเหลืออีกตั้ง สิบเอ็ด ฉากจบ ซึ่งจะมีฉากจบที่ขึ้นอยู่กับค่าความไอ ค่าความค่อย แล้วก็ ซึ่งถ้าจะเอาฉากจบอื่นๆเนี่ย เราก็คงจะต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรก เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาใน save file เนี่ย คือเราเล่นแบบที่ไม่ได้เพิ่มค่าไอหรือว่าค่าค่อยกับไคนะเลยสักกระติดเดียว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย